มันสิบ้านบ่เลยเงี้ยสิบ้านบ่เลยเงี้ย ปฏิโทเลขกันมันเป็นจังซี่สิบ่รวยแต่บ่ขึ้นว่าอยู่คือผู้เดียวนอน ว่าน่าเต็มถุงปุ๋ยใช้เงินได้เลยผมว่า
โอ้ยสาธุค่ะ
โอ้
สาธุให้เต็มถุงปุ๋ยเด้อ
<laughs> สาธุครับพ่อ ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมวันนี้เราก็มีสายด่วนอีกเช่นเคยนะครับมีพ่อจันนะครับเมืองชัยภูมินะฮะอยากแบ่งปันเลข3ตัวนะครับบอกว่าเข้ามาประจำก็เลยอยากขอแบ่งปันหน่อยถ้างั้น จะนอนไม่หลับว่างั้นนะฮะเอาครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพรุ่งนี้ก็เป็นวันโชควันลาภนะฮะ เราจะมาถามแนวทางของพ่อจันดีกว่าคนชัยภูมินะฮะบอกเลข3ตัวบอกว่าแม่นนะฮะจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ผมครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
โอ้เดี๋ยวนะคะเด้อ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็มาจากที่ของว่า
ค่ะ
ฝนตกแม่มาล้างรถยนต์ว่างั้นน่ะ
โอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
้ ครับ
ลมจะขี้ตมเนี่ย
ว่า
เป็นจังไดเนาะค่ะใกล้มือเลขออกแล้วก็นอนหลับบ่เนาะผู้อยู่ตั้งคุณ
โอ้โห มันสิบ้านบ่เลยเงี้ยสิบ้านบ่เลยเงี้ย
เฮ้ยไม่อั้นหรอกพ่อ
ฮะ
ฮะ
<laughs> มันไม่อั้นหรอกพ่อ
เอาของปลอมของจริงวะ
ฮะ
เอาจังเลยเอาจังเลยเอา พ่อตรงๆเลยบ่
ตรงๆเลยพ่อเอาตรงๆเลย
เอาตรงๆเลยค่ะบนล่างมาเลยค่ะคุณพ่อ
อันงวดนี้อันงวดหน้าเข้าใจนะว่า
จ้ะ
ครับ
แบบไหม
ครับผมครับผม
อันเป็นเลขฝันบ่
ของ จริงของจริงหลังไม่ นะ
เป็นเลขฝันบ่ค่ะ
โอ้ยคำนวณคือเก่าแล้วครับ
โอ
อย่าง
โอ้เป็นเลข
้
เก่าละ
คำนวณเหมือนเดิม
แต่ว่ามันเป็นสูตรใหม่นะนี่สูตรใหม่สูตรที่เหนือกว่าทุกสูตรเลย ขีด
โอ้
โอ้โห
ปั๊บขีดปั๊บ ออกสามตัวมาเป๊ะๆเลย
โอ
ป๊า
้
ดคือคักแท้ค่ะ
นั่นแหละครับ
อยากได้
ต้องการอย่างนี้แหละครับพ่อ
อยากได้แบบนี้ล่ะค่ะ
แต่ว่า เดี๋ยวนี้มันดีเป๊ะขึ้นงวดบางอันบ่แต่ว่าบางอันผมไม่ได้เฮ็ดตรงนะผมเฮ็ดแบบบ่ให้ดังนะครับ
โอ
งวดนี้เอาจ๋าๆเลยจัก
้
แต่ว่าจักสิถือจักสิอ่านวันงวดนี้ผมย่านอ่านอยู่
ครับลองดูครับพ่อลองดูครับผม
<laughs> ค่ะ
กับตัวที่ผมมันไล่ไปให้บอกครับเปิดทรัพย์นะครับตัวนั้นล่ะเห็นบ่
อันตัวใดก็ค่ะลืมละค่ะ
ครับพ่อย้ำให้สักรอบได้ไหมครับพ่อ
483 483
483เดี๋ยวขออนุญาตจดก่อนนะครับ
อันนี้เป็นบนบ่ค่ะ
ครับเลขบนหมดครับเลขล่างว่ามันที่บนวะบนมัน
โอ
โอ
แม่น้อยู่แต่ล่างก็คือกัน
้
ครับ
เลขล่างบ่เอาเลย
เรา
มีคู่เดียวมีสามตัวเท่านี้บ่ค่ะ
ครับเขียนตรงนี้แหละครับ งวดนี้200คูณ200ได้งวดเนี่ย
โอ้
วัดโธ
ฟาดหลายใบอยู่ตัวการลอตเตอรี่ก็ได้
แล้วว่าเงิน FC มาจาก อันหาดนี่โทรมาหาผม
ครับ
เอาวันนี้ทำไมพ่อจันไม่เห็นใน YouTube เลยนะก็บ่รู้แล้วคนบ่สัมภาษณ์ผมก็บ่ออกหรอกครับคุณดอก
<laughs> คือต้องการให้พ่อเน้นๆเลยครับผมถึงจะสัมภาษณ์นะฮะ
อะ บ่อันนังเทียมันหลายอาจารย์พ่อทักมาเลยค่ะกันได้ตัวเด็ดเนาะ
ครับ ครับถ้าพ่อได้ตัวเด็ดๆพ่อทักมาหาทางช่องเลยครับเดี๋ยวโทร
ค่ะ
โอ้ย
กลับ
ผมก็ไล่ไปคงวนแหละครับผมบ่ติดหรอกบ่พอครับเบิกทรัพย์เนาะ
อืมค่ะ
มัน สัมภาษณ์บ่สัมภาษณ์ผมก็ไข่คือเขาครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ
มื้อนี้คนโทรมาขอไล่หลายมื้อเนี่ย
พ่อครับ ว่า
โอ้แต่ว่าก็ให้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
จักกัน ไอ้ตัวเดียวกันหมดครับผมบ่ปิดบ่บังดอกผมบ่ลำเอียงให้คือกันหมด้
ตัวเดียวกัน โอ
ครับผม
แต่ว่าผมบอกเลยว่าให้ซื้อมือออกอย่าซื้อก่อน ดีแล้ววันเบิกทรัพย์มาโทรมือสุดท้ายจังซี่คันซื้อมือแรกมันจะอันนะ
ครับผม
โอ
ผมยังให้โทรมือเลขออกให้ดีครับ
้
ครับ <laughs>
งวดที่แล้วเขาสามตัว
ผมสัมภาษณ์เมื่อเลขออก สามตัวเลยครับ
ได้
954น่ะ
954บอกงวดที่แล้ว
ครับครับ 954มัน้มี
โอ มันออกตัวโตเนาะ
สองชุด
อื
หลอกตัวตัวนี้ผมตรงนั้นทั้งหมดน่ะ
ม
ก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ
ครับ งวดนี้
กลับเอา
งวดนี้ได้แค่นี้
ครับกันนี้ครับ ครับชุดเดียวครับต่อไปผมเฮ็ดชุดเดียวครับมันมีสองแล้ว
โอ
ชุดเดียวตลอดเลย้
เอาบ่
วันนี้ผม03กับ86นะ
03กับ86
ครับ03กับ86เอาตำนี้ละ
มีล่างให้ F ฝาก
โอ้
ล่าง
FC หน่อย
ยบ่ยังไง FC เสียเงินหลายทางนะอย่าเลยตะบน
จ้าเน้นบนกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ครับเน้นบนนะครับเนาะ
ครับ แต่ว่างวดที่มานี่ คุณละก้อนออกมือนึงก็ได้จัง บุญโทษมาหาดอก
แบบนี้นะพ่อเนาะ
ไล่บอก
แบบ
ครับเอาที่ลามือตัวนี่ผมมักแบบนี้แหละครับ
มันจะได้ไม่อั้นแมันวะ
ผมมักกับผู้ชายมู
โอ้มักสุดท้ายหมู่
มันจะได้บ่อัน
โอ้ครับผม
ค่ะ แอดก็บ่กล้าโทรไปย่านอันเกรงใจเนาะย่านว่าเลขอันย่านบ่ให้
โอ้ยบ่ โทรมาเล่นซื้อก็ได้ครับผมบ่ให้เกรงใจผมหรอกโทรมาโลด
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้คุยเอฟกับ FC มัดมือมื้อน่ะมาจากพุ่นไปไกลกว่าต้องสุรินทร์บุรีรัมย์ร้อยเอ็ด
โอ้
โอ้
โอ้ยภาคใต้ก็มีกรุงเทพก็มีมื้อนี่
โอ้ FC โทรหลายบ่พ่อ
กรุงเทพเจนึงว่า เจนึงอะเบอร์ใครคะเนี่ยว่าซั่นเอาก็เบอร์ผมล่ะครับผมหรอก
เออ
เบอร์ผมเบอร์ใครล่ะ เบอร์ผมเบอร์ใครล่ะ เบอร์เซียนภูเขียวครับอ๋องั้นขอสามตัวได้ไหมครับว่าซั่นมันสิบ่
<laughs> ครับผมครับผม เซียนภูเขียวนะครับพ่อจัน
เซียนภูเขียวพ่อจันเนาะอยู่ชัยภูมิบ่จ้
พ่อจันเซียนภูเขียว
เซียนภูเขียว
า
ครับเนี่ยเราชุมแพนะครับใกล้ชุมแพนะ
โอ้อยู่ใกล้ๆชุมแพนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะอยู่
ผมก็เกิดอยู่อำเภอผมก็เกิดอยู่อำเภอชุมแพนะครับ
ค่ะ
เกิดอยู่ชุมแพละไปเกิดผมอยู่อำเภอชุมแพนี่แหละ
อ
อืืม
แต่พ่อแม่พ่อแม่อยู่พูนอยู่พูนเลย
ม
ไม่ได้เมียอยู่ที่
โอ้อยู่ เพิ่นเอิ้นภูเขียวบ่ค่ะ
ครับผู้เขียวนะครับผู้เขียว
อ๋อค่ะภูเขียว
ผู้เขียวที่ตรงนี้เขาลงเพลงครับผู้ชุมแพพลเมืองแน่นๆน่ะ
อ๋
ครับผม
เสียงอะไรเงี้ยก็เป็นคนเมืองนะ
อ
อืม
FC หลายโทรหารับสายเบิดมือบ่ค่ะ
โอ้ โอ้มัดมือครับมื้อเนี่ย
โอ้
ผมนอนอยู่อู่นี่แหละเรื่องนี้
<laughs>
โอ้สามตัวแตกนะพ่อเนาะ
เนี่ยนอนอยู่อยู่ครับ
สามตัวแตกเนาะ
ครับ
เอาผู้ที่โทรหลังไม่ได้เบิดสุคนที่สันค่างวดบ่หัน
ว่ากัน โอ้ยได้หมดผมไล่บอกหมดครับ
โอ
โอ้
ผมว่าอยู่ไสค้รับอยู่ไส
ยสาธุ
ครับครับ
ดีใจน้ำเด้อ
แต่ว่า คง ถูกมันจะบ่ได้เงิน
โอบอกข้างไกลเอา
อ
ครับ
ื
คัน
ม
ไปมากผมบอกตัวเลยครับ
ครับ
บอกตัวอื่น
ค่ะ
แต่ทั้งอุดรขอนแก่นยังผมบอกนะครับ
อืม
กวนบ่พ่อ
ค่ะ
ผมอันนะครับมันอันแล้วอันจะได้20 30โตเลย
โอ
นอกนั้นผมไปพ่อเลขอันของผมก็มีไหมที่ผมให้เบิกทรัพย์โอปอไปนะ
้ ครับ
ค่ะ
ผมหมดไหม มันให้บ่หมดผมให้บ่หมด
อืม ครับผม
อันขัดให้หลายขัดให้หลายก็ย่านเย็บขี้โอ้หลายแท้ผมว่า
ครับ
มันให้บ่หมดมันมี12ชุดนะ
อืม
ครับผม
ตัวแรกเลยครับตัวแรก
อื
954ตัวแรกเลย
ม
ค่ะ
บัตรที่นี่ครับสมมติว่าวันนี้เขาเนาะ
ครับ
ค่ะ
งวดหน้าเฮ็ด เจ็ดหางผู้ดีเขาก็จับทางว่าได้ในมือน่ะค่อยบ่อั้น
ครับผมครับผม
โอ้
แม่นบ่ครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
แม่นแม่นแม่นเลยเด้อ
ค่ะ
<laughs> ครับ
งวดนี้ให้ FC เด็ดๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับโอ้จริงๆหมดเลยครับ
เจ๋งๆไปเลย
จังหลิ ถือมือถือผมบ่รู้นะผมเฮ็ดแบบสูตรเก่าล่ะแต่ว่ามีตรงว่าเขาตรง
ครับผม อืม
ค่ะ
ผมรู้อยู่ มันเป็นที่นะครับมันสี่สี่สี่อยู่เทิงมานี่ หลักร้อยอยู่กลางเก้าอยู่ขอบนี่
อืม
อืม
แบบเดียวกันกับงวดมันครับเก้าหาที่แบบเดียวกันเลย
ค่ะ
ตำแหน่งเดียวกัน
ครับ
ปฏิโทเลขกันมันเป็นที่จิบ่รวยแต่บ่กันว่าอยู่คือเดียวนอนอยู่เดียว
<laughs> สาธุ
นะ
เดี๋ยวก็นอนไม่หลับอีกเดี๋ยวพ่อ
เอานะ
พ่อ
ครับ
อันผมว่าผมบอกครับอันเบิกทรัพย์นะครับสมมติ
ครับผม
ค่ะ
ว่ามันนี่เขานี่ ว่าหนาเต็มถุงปุ๋ยใช้เงินได้เลยผมว่า
โอ้ยสาธุค่ะสาธุให้เต็มถุงปุ๋ยเด้อ
โอ้ <laughs> สาธุครับพ่อ
มันเป็นจังซั่นเลยนะครับงวดนี้
โอ้
ค่ะ
ผมมั่นใจขนาดนี้
โอ้เตรียมถุงปุ๋ยใส่เงินนะพ่อเนาะ
มันจะ บ่ร้อยเลยทั้ง มันใจ3 ล้านก็ยิ่งให้ก็ไม่ต้องสุขผมตัว
<laughs> ครับผม
โอ้ต้องสุขล้านเดี๋ยวผมบอก3 ล้านไปงวดเนี่ยเอา3 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
3 ล้าน% เลยนะพ่อเนาะ
มันใจครับ ครับ
มันใจจักเปอร์เซ็นต์ก็ค่ะ
3 ล้านครับ
ปาด3 ล้าน
อย่าว่าโม่3 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับเอาปันนี้แหละครับ
โอ้ บ่ได้โม้บ่ค่ะ
โอ้
บ่แต่สร้างมันครับเพราะว่าเขา มั่นใจแล้วเขาไว้ไม่กับว่าได้ครับ
เฮามั่นใจเนาะ
ผิดถูก ครับผิดถูกผิดถูกว่ากันอีกต่างหากว่ากันอีกอย่างนึง
เป็นแนวทางนะพ่อเนาะเป็นแนวทางฝากต้อนพ่อ
ค่ะ
โอ้มันเป็นแนวที่ครับเพราะผม
แม่พี่น้อง
ให้พี่น้องดีอกดีใจนะเพิ่นมีความมั่นใจในตัวเฮานะ
ครับผมครับผม
มื้อนี้ FC ก็มาหลายคนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับ ครับ
คนกรุงเทพ 70กรุงเทพ
อืม FC โทรหาหลาย
ห้อย 100มือ 300%ครับผมวางที่ละ
300% โอ้
ครับ
สุดยอดครับสุดยอด
เที่ยยุ่งเทพเนี่ย
ครับผม
<laughs>
<laughs>
เมื่อนี้อันโอปอนบอกผมอันว่าเข้ากลุ่มนะเอ้าแม่นว่าตรงซื้อมันสีขาวแบบนี้ว่าเพื่อนเนาะผมมานี่ว่าผมเลยกดถิ่มนะ
ครับ
ค่ะ เออเชิญเข้ากลุ่มอยู่ค่ะ
เข้ากลุ่มผมก็ไม่เป็นบ้าน
อ๋อเชิญเข้ากลุ่มครับพ่อ
ค่ะ เป็นกลุ่ม
วันนี้ผมเข้ากลุ่มแล้วผมเฮ็ดแบบนี้ถือว่า ผมกดอยู่มองเพิ่มเพื่อนไหม
ครับ
กดอยู่มองเองเหรอเหี่ยวเนาะ
บอกเพิ่มมาครับพ่อ
แม่นแม่นละนานละผมเพิ่มหลายคนอยู่นี่ละเอฟซีซุ่มนี่ละ
ครับครับครับอันนั้นแล้วเพิ่มเพื่อนครับพ่อ
มันเงิน
ค่ะ เอา
ครับผมอันนี้ก็เป็นพ่อจันคนชัยภูมิหรือว่าคนภูเขียวนะครับเนาะครับให้มาหางเดียวเลยนะครับ483นะครับผม ครับ งวดก่อนพ่อบอกว่ากลัวอั้นนะฮะงวดนี้ไม่กลัวละจัดเต็มเลยก่อนวันเลขออกนะครับผม483นะฮะส่วนล่างก็คือ03กับ86นะครับผม ครับก็ลองพิจารณาดูนะฮะก็เลยมีบนแล้วก็ต้องมีล่างนะฮะนะครับเนาะครับก็ต้องลองพิจารณาดูถ้าชอบแนวทางของพ่อจันคนชัยภูมินะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ